นะครับ จากเมื่อวานเมื่อวานเอาไป ออกออกทริปนะครับ แล้วก็ โดนน้ำ นะครับโดนน้ำแล้วก็ ไม่ได้เช็ดให้แห้งนะครับก่อนเก็บเข้าซองก็เลยสภาพอย่างที่เห็นนะครับ นะครับก็ ขึ้นสนิมนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ของเหล็กไฮคาร์บอนนะครับ ปกติก็ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรมันนะครับเพราะว่าเราเอาไปใช้งาน ไปฟันไม้ไปทำอะไรอีกมันก็คราบพวกนี้มันก็ หลุดออกไปเองนะครับ แต่ทีนี้นะครับวันนี้จะจะให้ดู ตัวนี้นะครับ น้ำยาล้างสนิมนะครับน้ำยาล้างสนิม สำหรับท่านที่ ไม่อยากให้ มีด สุดที่รักนะครับ มีมีสนิมนะครับต้องการที่จะดูแลนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า ประสิทธิภาพการใช้งานก็เป็นยังไงบ้างนะครับ ใช้ทิชชู่แล้วไม่มี สำลีนะครับ ก็นี่เลยจุ่มนะครับ เข้มข้นเลยปกติถ้าเกิดว่าเราจะแช่เนี่ยต้องผสมน้ำนะครับเพราะเขาเข้มเข้มข้นอยู่พอสมควรนะครับ ก็นี่เลยครับถูเลย นะ ถูทั่วๆเลยก็ได้ครับเอาตรงไหนที่ว่า รู้สึกว่ามีสนิม อ่ะ ถูไปเลย นะครับ อ่า ขัดไปเรื่อยๆนะครับอ่าฝั่งนี้หมดแล้ว โอเค นะครับอ่า เรียบร้อยครับ สะอาดเลยนะครับ ต่อไปก็เอาไปล้างนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับแล้วก็อาจจะ ชโลมน้ำมันต่อนะครับก่อนที่จะเก็บเข้าซองนะครับเก็บได้นานๆไม่ต้องกังวลเรื่องสนิม อ่านะครับ ก็ หาติดบ้านไว้นะครับเผื่อมีประโยชน์นะครับ สำหรับคนรักมีดนะครับ โอเคขอบคุณครับ